ชมลมสายายไทยแทนคุณแผ่นดินจัดงานมอบรางวัลบุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดินประจำปี2566เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับพิธีประกาศรางวัลเกียรติคุณรางวัลบุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดินปณิธานแห่งความดีแทนคุณแผ่นดินประจำปี2566โดยชมลมสายยายไทยแทนคุณแผ่นดินโดยภายในงานได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์ชนาวุฒิวรวุฒิเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านดาโตสุรีลีกรีเจแวร์ผอฟ้าพรทิพพาประธานกิตติคุณพิธีมอบรางวัลและพุ่งในการ สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีบรรยากาศภายในงานครับข้างไปด้วยเหล่าบุคคลองค์กรศิลปินดาราจากหลากหลายวงการที่มาร่วมรับมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะโดยรางวัลประกอบไปด้วยรางวัลเทพมหาสังทองคําบุคคลและองค์กรยอดเยี่ยมแห่งปีรางวัลพระนรณีทองคําบุคคลและองค์กรต้นแบบของแผ่นดินและรางวัลคุณธรรมแห่งชาติชุมชนและองค์กรรายการตลาดวิคห์ต้องขอแจ้งความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันด้วยค่ะยินดีนะคะแล้วก็สาคัญวันนี้ก็ได้ มีความสึกว่าภูิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับการสนับสนุนให้คนดีมีกำลังใจเติมกำลังใจให้คนดีได้มีกำลังใจที่จะทำดีต่อไปค่ะก็พอ,อได้คุยกับทีมคณะกรรมการนโยบายของพอคิดว่าในสิ่งที่เราจะต้องคัดเลือกเนี่ยก็คือผู้ที่ทำคุณประโยชนจ์จริงๆนะไม่ใช่ว่า เลือกคนเพราะว่ามีเส้นมีสายแต่ต้องคัดคนที่ลักษณะของการที่เขาทำดีแล้วก็เหมือนกับการที่คนทำดีเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยจะมีคนสนับสนุนก็จะเป็นข่าวดังเฉพาะคนที่กระทำผิดหรือกระทำสิ่งที่รุนแรงแต่ความดีหรือว่าคนที่ทำดีอะค่ะมักจะไม่ค่อยมี ออกสื่อหรือได้รับการชื่นชมซึ่งมีแต่ก็น้อยก็เลยพอดีว่าทางคณะการจัดงานได้เปปรึกษาขอานะก็เลยบอกว่างั้นจงที่ผอ,อ,อฟ้าต้องการก็คืออยากให้คัดคนที่มีคุณภาพแล้วก็ผู้ที่ไม่ใช่แค่ว่าที่เราเห็นแค่นี้นะอย่าง ทางใต้อะค่ะอย่างคุณครูหรือว่าทางตำรวจชายแดนใต้และแม้กรนนะทั่งทาหารถึงแม้ว่าเขาจะหมดวาระไปแล้วหรือบางคนก็อาจจะพิการก็อยากจะให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในการที่ได้ทำด,ดีแล้วก็อ,อยังน้อยๆเนี่ยก็ยังเสนอทางกรรมการว่าถ้าบางเกิดว่า ไปหาคนเหล่านี้ได้ในการเดินทางสนับสนุนก็ยินดีนะเพราะว่าอยากให้คัดสรรคนที่ดีมีคุณภาพจริงๆส,ส่วนมากเนะี่ยคนคัดคนเพราะว่าหน้าตาหน้าตาทางด้านสังคมแต่สําหรับพอฟ้าอยากให้คนดีที่สังคมลืมหรืออาจจะไม่รู้จักได้รู้จักกันก็ถือว่าทราบว่าคณะกรรมการได้คัดสรรอย่างเข้มข้นนะคะ ตามที่อ,อฟ้าได้ได้ให้แนวคิดไปวนะ่าในการที่ปอ,อฟ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกเรื่องทุกราวในการที่เราอ,อยากจะให้คนดีมีกําลังใจเหมือนเดินตามรอยพ่อหลวงค่ะรัชกาลที่9ซึ่งท่านปิดจองหลวงพระแต่สําคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ถือได้ว่าหลายท่านที่ถูกคัดเลือกมาเนี่ยก็ขอสแสดงความยินดีด้วยการที่เราทําดีต้องได้ดี และขอให้ทำดีต่อไปค่ะเพราะความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง